อนุโมทนาบุญกับคุณพ่ออารมณ์ดีเปิ้ลนาคอนและนักแสดงมากฝีมือจอนนี่แอนโฟเน่ที่เข้าพิธีปลงผมนาคและขอขมาลาบวชที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารเมื่อช่วงเช้าวันนี้ ซึ่งเป็นการบวชครั้งแรกของเปิ้ลนาคอนที่ตั้งใจบวชเพื่อทดแทนบุญคุณบุพการี โดยมีฉายาทางธรรมว่านาคโรแปลว่าเป็นผู้กล้าขณะที่จอนนี่แอนโฟเน่ที่เป็นการบวชครั้งที่2มีฉายาทางธรรมว่าฉันทชาโต แปลว่าผู้เกิดมาด้วยความเพลิดเพลิน โดยในวันพรุ่งนี้นะคะนาคทั้งสองจะเดินทางไปอุปสมบทณแดนพุทธภูมิลานพระศรีมหาโพธิ์ประเทศอินเดียเป็นเวลา 12 วันค่ะและงานนี้คนที่ปลื้มใจสุดๆนะคะก็เห็นจะเป็นคุณแม่นวลจิราศิลาชัยวัย 72 ปีที่ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ที่ได้เห็นลูกชายบวชให้ค่ะ
ในชีวิตของแม่นะ เงินทองอะไรไม่ต้องการ ต้องการอย่างเดียวให้ลูกบวช ได้เห็นผ้าเหลือง แม่ก็ไม่รู้จะอยู่ด้านอีกเท่าไหร่ ค่ะ ไม่ทราบว่าแม่จะอยู่ได้นานอีกเท่าไหร่เนาะ ได้เห็นชายผ้าเหลืองก็ดีใจนะ วันนี้ที่ดีใจที่สุดที่ได้ ตัดผมให้ลูกนะ และดีใจที่เขาก้มลงกราบแม่ เป็นภาพที่ภูมิใจที่สุด
โดยเปิ้ลนาคอนมีกำหนดสึกวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ขณะที่จอนนี่จะกลับมาจำวัดที่วัดป่าจังหวัดบึงกาฬต่ออีกราว 2 สัปดาห์ก่อนลาสิกขาค่ะ